ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องพวกเซียนพระนะครับพวกเซียนพระ เมื่อตะกี้ผมส่งไปให้พวกเซียนใหญ่ดูพระองค์นี้นะครับพระองค์นี้นะครับมันบอกว่าพระปลอมมันบอกว่าพระปลอมแต่พระของมันที่มันทำคอนเทนต์ ไปรับซื้อพระองค์ละ1 ล้านบาทผมนั่งดูคลิปวิดีโอมันเป็นผมนะครับองค์ละ20 บาทผมยังไม่ซื้อเลยผมดูไงก็ปลอมครับมันเอาเงิน1 ล้านบาทมานั่งซื้อพระกันแล้วทำคอนเทนต์ว่าพระของมันแท้พอผมส่งพระของผมไปให้มันดูบ้างมันบอกเก๊พระไม่ถึง พระปลอมมันบอกกับผมแบบนั้นไอ้พวกนี้มันเลวระยำจริงๆเลยมันทำคอนเทนต์ขายพระไม่ได้ทั้งๆที่พระของผมองค์นี้นะครับพระของผมองค์นี้นะครับเป็นพระผ่านการพิสูจน์มาหมดแล้วเป็นรุ่นหลังไอ้เพดานโบสถ์วัดระฆังนะครับผมได้มาจากวัดระฆังเลยรุ่นเพดานโบสถ์ผมได้มาจากพระอาจารย์นะครับเขาเคยอยู่วัดระฆังมาก่อน ผมแกล้งส่งไปให้เซียนดู มันมีเซียนท่านหนึ่งนะครับมันบอกว่าพระมันแท้มันทำคอนเทนต์ซื้อ1 ล้านบาทผมเข้าไปดูในประวัติทำคลิปของมันไปซื้อที่นู่นที่นี่ที่นู่นที่นี่เป็นผมนะครับองค์ละ20 บาทผมยังไม่ซื้อเลยสมเด็จที่มันซื้อมาผมดูว่าปลอมหมดนะครับ แต่มันบอกของมันแท้มันมาฟันธงของผมว่าเป็นพระปลอมไม่พระ ไม่ถึงพระปลอมท่านผู้ชมลองดูนะปลอมหรือเปล่าพระองค์นี้นะครับ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับเนื้อสวยเนื้อหาสาระแล้วมีอีกองค์หนึ่งนะครับในองค์หนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำเหมือนกันนี่นะครับพระแต่มันมีองค์หนึ่งก็ยุค วัดระฆังยุคต้นนะครับยุคต้นๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบันทึกเสียงทีเดียวเลยนะครับจะบันทึกการบันทึกเสียงทีเดียวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนี่ยพระองค์นี้นะครับให้พวกเซียน ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะมันอยู่ที่ไหนชื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมลองไปดูเองได้จะเห็นนะครับ มันบอกว่าพระผมองค์นี้ทั้งๆที่ผ่านการรับรองมาจากอะไรแล้วพระองค์นี้ผมขายถ้าจะขายถ้าไม่ได้หลักล้านผมไม่ขายแล้วแต่มันมาตีว่าผมปลอม แต่ของมันนะองค์ละ20 บาทแต่ที่มันซื้อมาผมยังไม่ซื้อเลยครับมาขายผม ไอ้พวกเลวไว้ยำพวกนี้มันเลวจริงๆไอ้พวกเซียนจอมปลอม ผมไม่เอ่ยชื่อว่าใครนะแต่ผมแกล้งส่งพระไปให้มันดูพระผมเห็นแล้วละพระมันไม่สะไม่สวยอะไรมันทำคอนเทนต์เฉยๆทำสปีดตัวให้มันดังมีชื่อเสียงเฉยๆให้คนยอมรับมันที่เฉยวงการนี้วงการสกปรกหลอกลวงพระผมเป็นคนบ้านนอกแต่ผมได้มาจากของแท้ๆทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับนี่ผมจะมากระชากหน้ากากให้พวกเซียนจอมปลอมให้ดูครับพระองค์นี้สวยแชมป์ระดับประเทศเลยครับที่ผมนำมาลง สวยแชมป์ระดับประเทศเป็นพระแท้นะครับรุ่นเพดานโบสถ์ครับ ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องพวกเซียนพระนะครับพวกเซียนพระ เมื่อตะกี้ผมส่งไปให้พวกเซียนใหญ่ดูพระองค์นี้นะครับพระองค์นี้นะครับมันบอกว่าพระปลอมมันบอกว่าพระปลอมแต่พระของมันที่มันทำคอนเทนต์ ไปรับซื้อพระ